สวัสดีครับ เรามาอยู่กันใน EP ที่ 2 เอาสินค้าไปส่งนะครับ ตอนนี้เราได้ขึ้นงานไปแล้วละเนื่องจาก EP แรกมันจะยาวไป แล้วเราไปส่งงานกันดีกว่านะครับ สำหรับโทรศัพท์ใครที่เล่นแล้วแหลกนะครับ ให้กดตั้งค่า และกดตรงที่เป็นรูปหน้าจอนะครับ และกดโลนี่กดตามนี้เลยนะ แล้วมันจะไม่แหลกนะครับ โอเค กดออกไปเลย มาสตาร์ทรถ โอเค เปิดประตูหน่อย ผมไม่มั่นใจว่ามันฝ่าไฟแดงได้หรือเปล่า น่าจะไม่ได้นะครับ เอ้ยผมว่ามันแหลกว่ะเดี๋ยวก่อน ขอปรับเป็น มีเดียม โอเค ปรับเป็นมีเดียมผมไม่แหลกนะครับแต่ถ้าใครแหลกก็ปรับเป็น ตามที่บอกอันแรกนะครับ ก็มีบ้างนิดหน่อยแต่ว่าเครื่องผมเป็นเครื่องดีๆ ไม่แหลกไม่นี่เลยนะ โอ้ยกระตุกกระตุก อุ้ย มายังไงครับพี่ใหญ่ เอา ขอไปแบบใกล้ๆถึงก่อนนะครับมันน่าจะไกลอยู่มั้ง งานหยาบเลยครับผมเกิดอุบัติเหตุชนนะครับไฟเฟยแตกหมดเลย ขออภัยในความไม่สะดวกนะครับสำหรับรถด้านหลัง ให้ดูนะครับ ไฟติดข้างเดียว โอ้ยจบเลยไฟแตกครับ เราต้องไปเข้าอู่อีกแล้ว นี่เปิดไฟภายในตัวรถ เกิดอุบัติเหตุครับไปต่อไม่ได้ โอ้ยจบเลย ไฟก็แตก ขออภัยกับรถด้านหลังด้วยนะครับ เนี่ยครับ มันติดแบบนี้ต้องทำยังไงมันยกได้ปะ ผมต้องปลดหางก่อนปะ โอเคครับต้องปลดหางก่อนนะครับ ขออภัยรถด้านหลังด้วยนะครับ โอเคครับเรียบร้อยได้แล้ว โอ้ย ไฟไม่สว่างเลยทีนี้ไฟแตกแล้วครับ เดี๋ยวส่งงานเสร็จแล้วต้องเอารถไปซ่อม โอ้ยเข้าข้างทางแล้วผมเนี่ย ถ้าโทรศัพท์ดีๆอย่างที่ผมเล่นอีกเครื่องหนึ่งจะไม่แหลกเลยนะอันนี้มันแหลกหน่อยครับก็เลยชนนู่นชนนี่ ไปอีกยาวๆเลยครับไปแบบสภาพรถไม่เต็มร้อยนะครับ โอ้ยยางแตกว่ะ หรือเปล่า อ๋อตกอยากดูดบุหรี่รับลมสูดอากาศนะครับ ให้เราเปิดกระจก นี่เราปิดแอร์แล้วนะครับใช้การเปิดกระจกเอา ประหยัดน้ำมันครับ นี่ไฟห้องโดยสาร โคตรสว่าง เปิดกระจกขับเลยครับ ปิดแอร์แล้ว รถจะพังนะครับเดี๋ยวไปไม่ถึง เป็นเกมที่สมจริงมากๆมาถึงปั๊มน้ำมันนะครับ เราไม่รู้ว่าน้ำมันต้องเติมยังไง มันน่าจะต้องลงรถเปล่าใช่ปะ ทำยังไงครับมาเดิน อ๋อเราต้องมาตรงจุดนี้แล้วก็ ฟรีน้ำมันฟรี เราต้องดูโฆษณาว่ะครับ น้ำมันลิตรละ2 บาทนะครับ โอ้เติมได้เต็มถัง ทั้งหมด500 ลิตรนะครับ เมื่อกี้เรามีอยู่200แล้วเติมให้เต็มไปเลยแล้วกัน โอ้ยตังหมดเกือบพันเลยนะ โอเคเรียบร้อย500 ลิตร ดูสภาพรถเรานะครับยับยับ ไฟเฟยแตกหมดแล้ว <laughs> โอ้โหไฟติดข้างเดียว โอ้ยขับมานานมากเลยนะครับ ถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ ไกลพอสมควรเลยอ่ะ ข้างหน้าเป็นด่านจ่ายตังค์หรือเปล่าครับใช่ปะ จำกัดความเร็ว ลดความเร็ว มีทางด่วนด้วยนะครับ นี่มันมอเตอร์เวย์ชลบุรีบางแสนหรือเปล่ามีภูเขาแบบ คล้ายๆทางไปบางแสนเลยอ่ะ กี่บาทละครับ โอ้โห200เติมน้ำมันหมดไปแล้ว1,000ค่าทางด่วนอีก200เหลือค่าซ่อมรถอีกเท่าไหร่ครับเนี่ย ต้องมาดูกันว่าค่าวิ่งงานเท่าไหร่ โอ้ยค่าทางด่วนโคตรโหดเลยนะครับ ผมเล่นทางฝาโดนอีกแล้ว ไม่กดคันเร่งก็กลัวจะขึ้นไม่ไหว โอ้ยเกือบชน โอเคข้ามมาได้แล้วครับ ไปต่อไปต่อ อยากรู้ป่ะว่าฝ่าไฟแดงเสียตังค์ป่ะ เดี๋ยวทำให้ดู ก็ไม่เสี่ยงนะครับแต่มันจะเสี่ยงแบบโดนรถชน เหมือนเราใกล้จะถึงแล้วหรือเปล่าผมว่าคิดว่าน่าจะถึงแล้วนะครับ สรุปว่าฝ่าไฟแดงไม่เสียเงินนะครับ แต่อย่าฝ่าไฟแดงที่สุด โรงงานอยู่ที่ไหน เหมือนมันจะตรง <coughs> ตรงไม่ได้ปะ อ๋อมันต้องเลี้ยวไปนู่นเลี้ยวซ้ายไปเลย จะถึงแล้วครับจะถึงแล้วครับ จะคุ้มกับค่าวิ่งงานไหมเนี่ยรถก็พังน้ำมันก็แพง ทางด่วนยิ่งแพงเลยแต่น้ำมันไม่เท่าไหร่เพราะว่าเราเติมไว้มันก็จะค้างถังอยู่ แบบนั้น อ๋อเป็นไซต์งานก่อสร้างนะครับทุกคน หมดแล้วหมดแล้ว นี่นะครับเราเอาสายไฟมาส่งที่ไซต์งานก่อสร้างนะครับ ไม่รู้ว่ามันต้องเดินหน้าเข้าหรือว่าเอาถอยหลังเข้าแต่ผมคิดว่าเดินหน้าเข้าน่าจะได้เหมือนกันนะครับ พ้นหรือเปล่า หน้าพ้นท้ายล่ะ โอเคครับ สายไฟมาส่งแล้วครับหัวหน้า ขอโทษที่ล่าช้านะครับ เคนมาแล้วมีคนงานกำลังทำงานในคำคอมเมนต์ โอ้โหแกะสายไฟอย่างรวดเร็ว คุยงานกันก่อนคุยงานกันก่อน มาดูกันนะครับได้ตังค์เท่าไหร่ ได้ตังค์มาทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย 7,500 อุ้ยคุ้มอยู่นะ เติมน้ำมันไป 1,000 ค่าทางด่วน200แล้วตังค์มา 7,500 แต่เดี๋ยวต้องไปดูว่าค่าซ่อมรถจะเท่าไหร่นะครับ ถ้าขับดีก็ไม่ต้องซ่อมไปผมหรอก โอเค หน้ายับยับเลย <laughs> ดูรถผม โอ้โห สภาพ สภาพนี่แบบ โอ้โห ยับมาเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนไม่รู้นะครับ ไฟนี่แบบแตกหมดแล้วอ่ะ ไฟไม่ติดเลย อ๋อ ยังติดอยู่ ยังเหลืออยู่ฝั่งหนึ่งยังเหลืออยู่ฝั่งหนึ่ง โอเค เราก็ส่งงานเรียบร้อยนะครับ ก็ขับให้มันดีๆกันหน่อยนะ จะได้ไม่ต้องเสียค่าซ่อม ยังไม่รู้ที่ซ่อมอยู่ไหน เดี๋ยวขอไปหาก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม